สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ Channel mathnakrab Channel นี้นะครับก็จะมาพูดถึงการสอนหรือการเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ ในระดับมัธยมศึกษานะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง การประยุกต์โจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ในเป็นคลิปที่ 4 นะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับโจทย์นี้นะครับ ปัจจุบันอายุของการและกรนะครับ รวมกันได้ 26 ปีนะครับ อีก 5 ปีข้างหน้านะครับกรจะอายุเป็น 2 เท่าของการนะครับ จงหาว่าอายุทั้ง2คนเนี่ยมีอายุเท่าใดนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 ตัวนะก็คือคนชื่อการแล้วก็คนชื่อกรนะครับ มาดูกันผมให้คนชื่อการเป็น x ละกัน ชื่อกรผมให้เป็น y ละกัน เป็น 2 ตัวแปรละกัน ทีนี้การและกรรวมกันได้ 26 ปีเนาะก็เขียนเป็นการ x บวก y เนี่ยมีค่าเท่ากับ 26 ปีนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เนี่ยเขาบอกว่าอีก 5 ปีข้างหน้า อีก 5 ปีข้างหน้าก็จะเป็น x บวก5เนาะแล้วก็ y บวก5กรจะมีค่าเป็น 2 เท่าของการ หมายความว่าไงหมายความว่าไอ้กรเนี่ยก็คือตัวก้อน y ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเป็น 2 เท่าของการก็คือเอา 2 มาคูณของการก็จะเท่ากันนั่นเองครับ จากนั้นผมขออนุญาต มาดูที่สมการที่ 1 ก่อนเนาะ x บวก y เท่ากับ 26 ผมให้ x เดียวนะมีค่าให้ y ด้วย ให้ y เดียว มีค่าเท่ากับ 26 ลบ x เนาะก็คือย้ายข้างมาธรรมดา เพื่อที่จะเอา y แทนค่าในสมการที่ 2 นะครับ ลองแทนค่าดูนะครับก็จะเป็น 2 คูณ x บวก 5 นะครับ เท่ากับ 26 ลบ x บวก 5 นั่นเองครับ จากนั้นก็แก้สมการทั่วไปเลยนะครับ เพราะเราได้สมการแล้ว 2x บวก 10 เนาะก็กระจาย 2 เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น26 บวก 5 ก็เป็น 31 ลบ x นะครับย้าย x ไปหาก้อนเดียวกันนะครับ 2x บวก x ก็เป็น 3x 10 ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลบเป็น 21 x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 21 ส่วน 3 ก็มีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองเราจะได้ว่าการเนี่ย อายุ 7 ปีนะครับ ส่วนกร เขาบอกว่ากรรวมกับการได้เป็น 26 เนาะ 7 บวก y เท่ากับ 26 ดังนั้น y เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 19 นั่นเองครับ กรก็จะมีค่าเป็นก็จะมีอายุเป็น 19 ปีนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ